ขุนช้างขุนแผนตอนที่สิบเอ็ด ฝ่ายฟ้าลั่นกับสันบาดาลคุมทหารออกต่อสู้ เห็นแม่ทัพไทยขับม้าตรงมาอย่างองอาจ จึงร้องตวาดถามไปว่า เฮ้ยไอ้ไทยเล็ก เด็กอายุยังไม่ครบบวช เราดูรูปร่างเจ้าแล้วเข้าใจว่าเล่าเรียน ได้แต่วิชาทำเสน่ห์เล่ห์กลเท่านั้น จะมาทำศึกเห็นควรไม่ หรือว่าเพื่อนฝูงยุยง จึงอาสามาต่อสู้ ตัวเจ้านั้นชื่อว่าอะไร ทำไมเจ้าไทยจึงเชื่อฝีมือได้ อันเมืองเชียงทองนั้นเป็นของใคร เป็นแดนลาวต่อลาวเขาขึ้นแก่กัน แต่อ้ายเชียงทองนั้นกลับเป็นกบฏไปขึ้นกับไทย เจ้าเชียงอินจึงใช้ให้เรามาจับอ้ายเชียงทอง นี่ไม่ใช่โครงการของเจ้า แห่งกรุงศรีอยุธยาเลย และนี่เจ้าก็ยกทัพมาเพียงหยิบมือเดียว คงจะไม่พอมือฝ่ายทัพเชียงใหม่เป็นแน่ เพียงแต่เราสั่งเหยียบก็เรียบเป็นหน้ากองแล้ว พายแก้วได้ฟังดังนั้นจึงตอบไปว่า เรานี้หรือชื่อว่าพายแก้วเป็นยอดทหารของกรุงศรีอยุธยา การที่เจ้าเมืองเชียงทองทำเป็นสองหน้า ถวายเมืองแก่กรุงศรีอยุธยา แล้วกลับเป็นกบฏมาขึ้นกับเชียงใหม่ ทางเมืองกำแพงเพชรกับเมืองระแหงแจ้งไป พระเจ้าอยู่หัวจึงใช้ให้เราขึ้นมาปราบ แต่เมื่อมาถึงยังเมืองเชียงทอง พระยาเชียงทองก็บอกว่าที่ต้องยอมแพ้เพราะถูกล้อมไว้ จึงแกล้งลวงให้ทัพเชียงใหม่ตายใจ บัดนี้ทัพเชียงทองพร้อมจะช่วยเราออกรบ ท่านอย่าได้ประมาท เพราะถ้าไม่แน่จริงเราคงไม่ยกทัพมา ตัวท่านชื่อไร ทำไมถึงพูดจาหยิ่งผยองนัก จะพากันมาสิ้นชาติเสียเปล่าๆ ขอให้ยอมอ่อนน้อมแก่เราเสียโดยดีพญาฟ้าลั่นได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงตอบว่าเรานี้หรือชื่อพญาฟ้าลั่น กับเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งชื่อสันบาดาล ท่านจงรู้เอาไว้ ว่าแล้วก็สั่งกองทัพของตนเข้าตีกองทัพไทย พายแก้วเห็นดังนั้นก็เร่งม้าตรงเข้าหาสันบาดาล ฆ่าสันบาดาลตาย จากนั้นก็เข้าต่อสู้กับพญาฟ้าลั่นตาย ไพร่พลของทัพเชียงใหม่เห็นนายทัพของตนตายก็แตกหนี กองทัพไทยก็ไล่ตามไปจนถึงเมืองลำปางและลำพูน ซึ่งก็ไม่มีใครต่อสู้ ต่างยอมแพ้กองทัพไทย กองทัพไทยจึงขึ้นไปถึงเชียงใหม่ เที่ยวค้นหาเก็บทรัพย์สินเงินทองได้เป็นจำนวนมาก และเมื่อไปถึงบ้านของจอมทอง เทวดาได้ดลใจให้พายแก้วมีใจอารีกับชาวบ้านโดยสั่งไพร่พลไม่ให้ทำร้ายชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านจอมทองกับกองทัพไทยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสำราญเบิกบานใจ กล่าวถึงแสนคำแมนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านจอมทอง มีภรรยาชื่อนางศรีเงินยวง และมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อลาวทอง ซึ่งขณะนี้กำลังเจริญวัย อายุได้สิบห้าปีบริบูรณ์ งามปลั่ง ดั่งบัวขึ้นบนน้ำ ยังไม่ต้องแดดช้ำเมื่อยามสาย ไฟฟ้าหน้านางไม่มีระคาย ไหล่ผายเอวกลมดั่งแก้งรัด เมื่อพายแก้วเข้าตีเมืองเชียงใหม่ แต่เว้นบ้านจอมทองไว้ ทำให้ชาวบ้านไม่ได้รับความเดือดร้อน จึงถือว่าพายแก้วนั้นมีบุญคุณต่อชาวบ้านจอมทองเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้การทำศึกได้สงบลงแล้ว และพายแก้วก็จะยกทัพกลับยังกรุงศรีอยุธยา แสนคำแมนกับนางศรีเงินยวง จึงมาปรึกษากันโดยตกลงกันว่าจะยกลูกสาวของตน คือลาวทองให้แก่พายแก้ว เพื่อเป็นการตอบแทนและเพื่อป้องกันหมู่บ้านของตนให้อยู่รอดปลอดภัยจากทัพไทยด้วย เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแสนคำเมือง จึงเรียกนางลาวทองลูกสาวออกมาพบ แล้วพูดกับนางลาวทองว่าลูกรัก เจ้านั้นเป็นสาวที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ขณะนี้ได้เกิดศึกสงครามอยู่รอบๆหมู่บ้านของเรา ทำให้เกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน แต่หมู่บ้านของเรานั้น ท่านแม่ทัพได้เมตตาช่วยเหลือไว้ โดยห้ามไพร่พลทั้งหลาย ไม่ให้มาทำร้ายประชาชนของเรา ครั้นเมื่อเขายกทัพกลับไปแล้ว พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้พ่อกับแม่แก่ลงไปมากแล้ว ก็เห็นแต่เจ้าเท่านั้นที่จะช่วยพ่อแม่ได้ คือพ่อกับแม่จะยกเจ้าให้แก่ท่านแม่ทัพกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นยอดทหาร เราคงจะพึ่งพาเขาได้ในภายภาคหน้า เพราะสงครามระหว่างเชียงใหม่กับกรุงศรีอยุธยานั้น คงจะเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน และถ้าฝ่ายไหนชนะก็ต้องหมายตัวเจ้า สู้เจ้าไปอยู่เสียให้ไกลๆ คงจะไม่เป็นไรดอก เพราะพ่อจะให้นางวันกับนางเวียนพร้อมกับข้าไทยไปอยู่กับเจ้าด้วย ขอเจ้าอย่าเศร้าโศกเสียใจเลย นางลาวทองเมื่อได้ยินพ่อพูดดังนั้นก็เสียใจ ร่ำไห้สะอึกสะอื้น แล้วพูดว่าพ่อไม่รักลูกแล้วใช่ไหม ลูกนั้นหวังจะอยู่ปฏิบัติพ่อแม่เพื่อเป็นการทดแทนคุณ แม้จะมีผัวก็จะไม่อยู่ห่างไกล เพื่อจะได้กลับมาเยี่ยมยาม ถามข่าวกันได้โดยง่าย แต่นี่ลูกต้องไปไกลอยู่ลิบลับ ถึงผัวจะฟูมฟักทนุถนอม ก็ไม่เหมือนอยู่กับพ่อแม่ ลูกเมียเขาก็มีและอาจจะเกิดการหึงหวงกันขึ้นมาได้ เราเป็นเมียน้อยจะโต้เถียงเขาก็ยาก ผัวเขาก็จะเข้าข้างเมียหลวง และถูกเขาเหยียบย่ำว่าต่ำต้อย คิดคิดไปก็ให้เสียใจ เกิดมาเสียเปล่า เพราะไม่เป็นตัวของตัวเอง ฝ่ายแสนคำแมนกับนางเงินยวงเมื่อได้ยินลูกสาวพูดดังนั้น ก็ทำให้เกิดความวิตกว่าจะเป็นเหมือนกับที่นางลาวทองพูด แต่ก็แข็งใจพูดปลอบลูกไปว่า พ่อดูดวงชะตาของลูกแล้ว ว่าเจ้านั้นจะได้ดีมีคู่ครองในปีนี้ แม้จะตกที่นั่งนางสีดา ก็จะตกระกำลำบากเพียงชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้น ต่อไปก็จะสบาย นี่เป็นดวงชะตาของลูก ลูกจะฝืนดวงชะตาไม่ได้ ขอให้ลูกจงอดทน แล้วให้พวกพี่เลี้ยงทั้งหลายช่วยกันแต่งตัวให้กับลาวทอง เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วแสนคำแมน นางเงินยวงพร้อมด้วยบริวารบ่าวไพร่ ก็พานางลาวทอง พร้อมกับของฝากออกเดินทางมุ่งหน้ามาถึงยังกองทัพของพายแก้ว พายแก้วได้ออกมาต้อนรับพร้อมชำเลืองดูนางลาวทอง ว่ามีผิวขาวน่ารักคล้ายกับนางพิมพ์ ฝ่ายแสนคำแมนกับนางเงินยวง ได้พูดกับพายแก้วว่าที่เรามาพบท่านแม่ทัพในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อจะมาขอบพระคุณ ท่านที่มีเมตตาต่อบ้านจอมทอง ในการที่ท่านจะยกทัพกลับเมืองไทย เราไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่จะตอบแทนท่านได้ นอกจากลูกสาวของเราชื่อลาวทอง กับข้าวของเล็กๆน้อยๆที่จะให้ท่านนำกลับติดตัวไป เราจะยกลูกสาวสุดที่รักของเราให้เป็นค่าช่วงใช้ของท่านตลอดไป ขอท่านอย่าได้ทอดทิ้งนาง ถ้าท่านแม่ทัพไม่เมตตาเอ็นดูลาวทอง คงอยู่ไม่ได้แน่ เราทั้งสองคนนับวันก็จะแก่ลงไปทุกขณะ ครั้งหน้าถ้าท่านได้ขึ้นมาทางเหนืออีก ก็ขอให้เมตตามาเยี่ยมเราทั้งสองบ้างก็แล้วกัน